สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้จะมาแชร์วิธีการถักหมวก ถวายพระ แม่ชีหรือจะถักใช้เองก็ได้นะคะ ลายนี้นะคะ 0ค่ะ ถักโซ่5จิ้มลงไปตรง หลักแรกดึงผ่าน โซ่3พันหัวเข็ม1ครั้งลงไปในช่อง ถัก18หลักนะคะ เก็บปลายไหมไปด้วยนะคะ จบแถวได้18หลักแล้วเชื่อมต่อ ตรงโซ่ที่3 1 2 3ขึ้นโซ่3จิ้มลงไปตรง โซ่นี้นะคะ พันหัวเข็ม1ครั้งดันขึ้นมา ข้างบน จะได้ลักษณะนี้นะคะ พันหัวเข็มอีก1ครั้งลงตรงนี้ หลักถัดไป พอ1ข้อ พันหัวเข็ม1ครั้งดัน ขึ้นมา1ครั้ง พอ1ข้อ หลักถัดไป พันหัวเข็ม1ครั้งสอดด้านล่างดันขึ้นมาด้านบน ดึง กด เข็ม2ห่วงรวบ ถักแบบนี้ไปจนจบแถว นะคะ ถักแบบนี้ไปจนจบแถว จบแถว เชื่อมตรงโซ่ที่3ขึ้นแถวใหม่ถักโซ่3พันหัวเข็ม1ครั้ง ลงตรง ช่องนี้นะคะ หลักนี้ ทำถักคอ1คอ2ครั้งขยายลายนะคะ สอดด้านล่างดันขึ้นมาด้านบน ดึง ลด1ลด2พอ1ข้อ1หลัก พอ1ข้ออีก1หลัก พอ1ข้อสอดด้านล่างดันขึ้นมาด้านบน ลด1ลด2จบแถวแล้วเชื่อมต่อ โซ่ที่3ดึงผ่าน ขึ้นแถวใหม่ โซ่3พันหัวเข็ม1ครั้งลงตรงหลักถัดไป ขยายลายอีกนะคะ เข็ม1ครั้งลงตรงหลักถัดไปเป็น3หลักนะคะแถวนี้เป็น3หลัก สอดลงข้างล่างดันขึ้นมาข้างบน ดึงปลด1ปลด2 1คอ1ครั้งลงตรงหลักถัดไป เราจะทำอยู่ประมาณ3หลักนะคะแถวนี้ ก็จะขยายไปเรื่อยๆนะคะ จาก2จาก3 ถักครบรอบแถวแล้วนะคะ ปิดงานแถวที่2 3 4เชื่อม ดึงผ่าน ขึ้นแถวที่5โซ่3 หนึ่งคอหนึ่งครั้ง เป็น2หลัก พอหนึ่งคอย้อนมาคล้อง หลักนี้นะคะ ปลดหนึ่ง ค้างไว้ในเข็ม2ห่วง เข็ม2เส้น พันหัวเข็มอีกหนึ่งครั้ง มาลงตรงนี้นะคะ เรา แถวนี้จะทำลาย รังผึ้งนะคะ ปลดหนึ่ง ค้างไว้ในเข็ม3ห่วง ปลด รวบ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งมา ถักตรงข้างหลัง พันหัวเข็มอีกหนึ่งครั้งลงตรงหลักถัดไป ปลดหนึ่งปลดสอง พันหัวเข็มอีกหนึ่งครั้ง ถักพอหนึ่งคอมา4หลัก พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ย้อนมาคล้อง หลักนี้ ดึง ปลด ค้างไว้ในเข็ม2ห่วง สองเส้น พันหัวเข็มอีกหนึ่งครั้ง คล้อง ขานี้นะคะ พันขึ้นมาปลดหนึ่ง ปลดสอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง มาถักด้านหลัง สองหลัก ถักมาอีก สองหลัก เป็นสี่หลัก แถวนี้ทำลาย เริ่มทำลาย คล้องตรงนี้ ค้างไว้ก่อนนะคะ ของหลักนี้ ปลดหนึ่งอยู่ในเข็มสองห่วงปลดรวบพร้อมกัน พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงหลังข้างหลัง หลักนี้ถัดไป เรามาเจอกันตอนถักบนไปนะคะ เจอกันตอนจบแถว จบแถวที่ 5นะคะ ดึงขึ้นมายาวหน่อยนะคะ มันจะได้ไม่รั้ง พันเข็มหนึ่งครั้งลงตรงข้างหลังอีกหนึ่งหลัก พันเข็มหนึ่งครั้งลงข้างหลังอีกหนึ่งหลักเป็น สองหลักรวมกับที่ถักค้างไว้ เริ่มต้นสองหลักเป็นสี่หลัก เชื่อม ตรงโซ่ที่สามดึงผ่าน ขึ้นแถวใหม่ถักโซ่สามพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงตรงหลักถัดไป รวมเป็นห้าหลัก พันหัวเข็มหนึ่งครั้งย้อนมาคล้อง ตรงนี้มุม ดึง ปลดค้างไว้สองห่วงพันหัวเข็มหนึ่งครั้งมาคล้องเอาหลักนี้ ปลดหนึ่งค้างไว้ในเข็มสาม รวบพันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงตรง ข้างหลัง เป็น3หลัก พันเข็ม1ครั้งลงหลักถัดไป ถักมาข้างหน้าอีก2หลัก พันเข็ม1ครั้งคล้อง ดึงปลดของไว้ในเข็ม รวบพร้อมกัน พันเข็ม1ครั้ง คอ1คอธรรมดา3หลัก พันเข็ม1ครั้งถักล่วงหน้ามาอีก2หลัก พันเข็ม1ครั้งย้อนมาคล้องลงตรง ขานี้ ปลดของไว้ ในเข็ม มาสอดแล้วก็คล้องตรงนี้อีก1ครั้ง3ห่วงในเข็ม รวบพร้อมกัน ถักไปจนจบแถวนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนปิดงานนะคะ ปิดงานแถวที่6นะคะ ก่อนจะมาเชื่อมแถวเราทำลายให้จบก่อนนะคะ เชื่อมลงโซ่ที่3แล้วห่อเลื่อน เราจะเพิ่ม แถวที่6เป็นแถวสุดท้ายนะคะเพราะว่า ใช้ไหมคนถักใช้ไหม2เส้น เพราะว่าเส้นมันเล็ก ถ้าเป็นไหมเส้นใหญ่4พลายอย่างอีเกิล เราจะถัก ไปอีก จะเพิ่มไปอีกเป็นแถวที่7เพิ่มแถวที่7อีกแถวหนึ่ง สำหรับ เรา ถักแถวที่7นะคะ มันจะใหญ่ไปนะคะถ้าเพิ่มอีกแถวหนึ่งมันจะใหญ่ไป สำหรับไหม2เส้น แล้วเส้นเดียวก็เพิ่มแถวที่7อีกแถวหนึ่ง แถวนี้เราจะถัก ปกติ ขออภัย3หลักนะคะ ย้อน พันหัวเข็ม1ครั้งถัก หลักถัดไป ตรงนี้เราจะไม่ถักนะคะ เว้นไว้นะคะ ข้ามมาตรงหลักนี้ รวมเป็น5หลักนะคะ จะ5หลักตลอดแถวนะคะ แล้วก็จนได้ความยาวของตัวหมวกนะคะ ถักไม่ครบรอบแถวนะคะ ปิดงานแถวที่7นะคะไอ้แถวที่6ขอไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7แถวที่7ค่ะขอไป ถักไปอีก2หลัก รวมกับที่ขึ้นไว้ก่อนหน้านี้แล้ว1 3หลักเป็น5หลักเชื่อม จากนั้นแถวที่8ก็ถักเหมือนแถวที่7นะคะ โดยการถักโซ่3พอ1คอในหลักถัดไป <coughs> เว้นตรงนี้นะคะ มาลงตรงหลักนี้ เป็น5หลัก ทำลายเหมือนเดิม ถักพอ1คอ ลงตรงข้างหลังนี้ หลักข้างหลังนี้ 3หลัก ถักให้มันได้5หลักนะคะ ถักให้ได้5หลัก ไม่เกินนะคะ ไม่เกินไม่ขาด เราจะได้หมวก ที่ ขนาด ศีรษะพอดี เพื่อยืดด้วย เพื่อนๆถักไปให้ครบแถวนะคะ แล้วก็ถักให้ได้ความยาว แถวที่7กับแถวที่8ถักเหมือนกันนะคะ ถักไปสักประมาณ16แถวนะคะ เดี๋ยวเรามา เก็บขอบกัน ถักมาจนได้ความยาวของตัวหมวกแล้ว เรามาทำขอบกันนะคะ การถักโซ่3พันหัวเข็ม1ครั้งลงหลักถัดไป ถักมา5หลัก ตรงนี้เราไม่ถักนะคะ เราจะเว้นเอาไว้ ตรงนี้จะเว้นนะคะ ถักมาจนได้ความยาวของตัวหมวกแล้วเรามาขึ้นโซ่3พอ1คอลงหลักถัดไป พอ1คอลงหลักถัดไป พอ1คอหรือพันหัวเข็ม1ครั้งลงหลักถัดไป ถักมาได้5หลักแล้ว ตรงนี้เราจะเว้นไว้นะคะ ข้ามมา ถัก หลักนี้ ตรงนี้ข้ามนะคะ เว้นไว้ข้ามมาถักหลักนี้ ตรงนี้เว้นข้ามมาหลักนี้ ถักไปให้ครบรอบแถวนะคะ ปิดงานนะคะ ถักพอหนึ่งคอทุกหลัก เชื่อม ตรงโซ่ที่3เลื่อนผ่าน ขึ้นแถวใหม่นะคะโซ่3พันหัวเข็ม1ครั้ง ตรงนี้เราจะมาทำลายให้มันดูสวยงาม พันหัวเข็ม1ครั้งสอดลง ข้างล่างดันขึ้นมา ดึง ปลด1ปลด2สลับกันนะคะ ดันลงไป ดึงขึ้นมาปลด1ปลด2พันหัวเข็ม1ครั้งสอดขึ้นมาข้างบน ปลด1ปลด2ถักไปจนครบรอบแถวนะคะ ครบรอบแถวแล้วนะคะ เชื่อมตรงโซ่ที่3ดึงผ่าน โซ่3เป็นหลักแรกนะคะ แล้วก็ถักซ้ำ เหมือนแถวที่ <coughs> แถวนี้นะคะ ถักซ้ำไปเลย ถักให้ครบรอบแถวแล้ว เพื่อนๆถักไปให้ได้ความยาวสักประมาณ 4-5 แถว จากนี้ไป 4-5 แถว คนถักได้ ความยาว แล้ว คนถักจะถักแค่4แถวนะคะ รวมกับแถวนี้เป็น5แถว พอใจแล้ว ขึ้นโซ่1เก็บงานนะคะ ถัก X ถัก X ธรรมดานี่นะคะหรือคอทอ เพื่อความเรียบร้อยและสวยงาม ปิดงานแล้วนะคะ ปิดงาน แถวสุดท้ายของหมวกแล้ว ตัดไหมได้เลย เก็บปลายใหม่นะคะ ได้หมวกที่สวยงามแล้วนะคะ ถักใส่เองก็ได้นะคะ สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ ถักขาย ถวายพระแม่ชีถักใส่เองได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ